องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.จัดงานโครงการประชาสัมพันธ์ศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง 2567 นายปณิธาน มีไชยโย ผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมงานเปิดอาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง โดยทางอตก.ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-28 พฤศจิกายน 2567 ณ ศูนย์การแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง โดยภายในงานจะพบกับสินค้าเกษตรคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมมากมาย เป็นสินค้าเหมาะกับผู้บริโภคที่รักสุขภาพทุกท่าน ทั้งสินค้าออร์แกนิก สินค้าเกษตรอินทรีย์ ความ healthy ที่เลือกได้จำนวนกว่า 20 ร้านค้า และอาหารอร่อยน่าทานอีกมากมาย และยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างอาชีพอีกมากมาย และพิเศษที่สุด องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.จัดใหญ่ลดราคาไข่แผงละ 65 บาท จำนวนจำกัดวันละ 200 แผง ตลอดระยะเวลาการจัดงาน และยังมีส่วนลดอีก 100 บาทเมื่อซื้อสินค้า 200 บาทขึ้นไป และยังมีรถรับส่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่เข้ามาร่วมงานอีกด้วย อย่าพลาด 22-28 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวนะครับ งานเปิดตัวนะครับศูนย์แสดงสินค้าเกษตรคุณภาพสูงของอตก.นะครับ ในวันงานนะครับระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 พฤศจิกายนนะครับเป็นวันเปิดตัวนะครับผมขออนุญาตเรียนซ้ำเพราะว่า หลังจากนี้นะครับก็จะมีการเปิดพื้นที่นะครับให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามาจับจ่ายนะครับแล้วก็เข้ามาจับจองครับ รวมทั้งจะมีร้านค้าของ ส่วนราชการนะครับที่ได้ส่งเสริมให้กับเกษตรกรผลิตสินค้านะครับที่มีคุณภาพสูง เพื่อจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ยกระดับมาตรฐานนะครับของคุณภาพสินค้าเกษตรของประเทศไทยให้เป็นไปตาม ความต้องการนะครับแล้วก็เป้าความคาดหวังของผู้บริโภคนะครับ ก็จะขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่น่ารักขอเชิญเข้ามานะครับช่วยกันนะครับสนับสนุนสินค้าไทยนะครับสินค้าเกษตรของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะให้เกิด การ พัฒนาสินค้าเกษตรของเรานะครับให้ สามารถแข่งขันนะครับกับนานาประเทศได้นะครับก็ขอเรียนเชิญครับ
อย่างสินค้าที่เลือกเข้ามาความหลากหลายเราเลือกจากอะไรบ้างครับผม
อันแรกเลยครับก็คือสินค้าที่ได้รับการรับรองนะครับรับรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Food Safety นะครับอาหารที่เป็น Healthy Food นะครับสินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับสินค้าเกษตรที่มีได้รับมาตรฐานนะครับการรับรองจาก ส่วนราชการในกระทรวงเกษตรนะครับในสังกัดกระทรวงเกษตรทุกๆหน่วยนะครับ แล้วก็ สินค้าที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับจะมีคุณภาพสูงกว่าสินค้าปกตินะครับก็คือเราใช้ตัวใช้อตก.นะครับ Premium Standard ครับเราใช้ Standard ของเราเองนะครับก็คือ เมื่อเรากำหนดเกรดเนี่ยอย่างสมมติว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเรากำหนดเป็นชนิดเกรด A ละนะครับสินค้าที่อตก.จำหน่ายนะครับต้องเป็น A+ นะครับคือสูงกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น รูปลักษณะนะครับ ทั้งภาพลักษณ์ภายนอกนะครับ สินค้าตัว รสนะครับตัวกลิ่นนะครับตัว appearance ของสินค้าเองนะครับก็จะเป็น ปัจจัยที่เราคัดเลือกนะครับใช้ในการคัดเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุประสงค์หลักก็คือเราต้องการให้เกิดการแข่งขันนะครับในการพัฒนาสินค้าของพี่น้องเกษตรกร
อืม
ที่จะเข้ามานะครับสู่ศูนย์แสดงสินค้าแห่งนี้ครับ
อืมอย่างว่ามันงานมีคนมาเดินก็จะมีโปรโมชั่นจัดด้วยทั้งมีไข่ลดราคาแล้วก็มีตรงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ใช่ครับ ครับก็จะมีโปรโมชั่นเดี๋ยวโปรโมชั่นผมให้ท่านรองเป็นคนอธิบายดีกว่า
มี ครับ ก็จะมีไข่ไก่ราคาพิเศษนะครับ ก็จะแผงละ 65 บาท ก็จะจำกัด 200 แผงนะครับ แล้วก็จะมีคูปองส่งเสริมการขายก็เป็นส่วนลด 100 บาทภายในงานครับ ก็จะมีแจกให้ผู้ประกอบการให้กับลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยภายในงานด้วยครับ
อืม
ครับ
อย่างโครงการนี้ประสบความสำเร็จแล้วเราจะมีต่อยอดในอนาคตยังไงบ้าง
ครับก็ ในโครงการนี้เนี่ยนะครับผมเรียนงี้ ในวันดังกล่าวเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นฮะ คือหลังจากนี้นะครับเราก็จะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ตลาดสินค้าเกษตรมูลค่าสูงจริงๆนะครับเพื่อรองรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ จะทำให้เกิดตลาดที่เป็นตลาดต่อเนื่องนะครับ สินค้าเหล่านี้เนี่ยอตก.ก็จะมีการคัดเลือกครับจะมีการคัดเลือกสินค้าที่เป็น Product Champion นะครับ เพื่อนำไปจัดทำโรดโชว์นะครับในต่างประเทศแล้วก็ในงานแสดงสินค้าต่างๆนะครับเพื่อยกระดับแล้วก็วาง position ของสินค้านะครับของอตก.ให้ในตลาดต่อไปครับ
มีท่านไหนจะเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ ครับถ้าในวันงานนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้มาสัมผัสกับสินค้าที่มีคุณภาพสูงจริงๆที่ทางอตก.ของเราเนี่ยได้คัดเลือกมาจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนนะครับจะพบว่าในกิจกรรมดังกล่าวในช่วงเวลาที่เรากำลังจะจัดขึ้นเนี่ย พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้เห็นความแตกต่างแล้วก็เห็นความแปลกใหม่ในมิติใหม่ของทางอตก.ครับ
อยากให้ท่านย้ำอีกครับเชิญชวนมาเที่ยวงานจัดถึงวันไหนวันกี่โมงครับ
ครับก็ อย่าลืมนะครับก็วันที่ 22 นะครับถึง 28 พฤศจิกายนครับตั้งแต่เช้าถึงค่ำนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ผู้บริโภคนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้ามาแวะชิมแวะชมนะครับแวะช็อปแล้วก็เข้ามาดูนะครับเลือกซื้อเลือกหาสินค้าเกษตรนะครับสินค้าที่มาจากเกษตรกรนะครับพี่น้องเกษตรกรของเรา ที่ ไม่ด้อยกว่าสินค้าในต่างประเทศนะครับไม่ด้อยกว่าสินค้าของชาติใดๆนะครับก็เข้ามานะครับช่วยกันแล้วก็อุดหนุนให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ